Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาทำการย้ายของเล่นมุมของเล่นของน้องเอลิสออกเนาะจ้ะเพื่อทำการตกแต่งต้นคริสต์มาสไว้ให้กับน้องเอลิสเนาะจ้ะปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีเนาะจ้ะที่เราได้ตกแต่งต้นคริสต์มาสเพราะว่าพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็แม่ป้าเพิ่นจะลงมาบ้านลูกสาวหลานเนาะจ้ะมาหาน้องเอลิสป๊าป๊าทำงานนะคะ ปีนี้นี่ก็2ปีแล้วเนาะจ้ะที่ป๊าป๊าทำงานในวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่เนาะจ้ะพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็เลยลงมาหาหลานอยู่พี้เนาะจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วบ้านน้องเอลิสก็เลยได้จัดต้นคริสต์มาสท่าซานตาคลอสเนาะจ้ะเราก็จะทำการเก็บของเก่าออกทั้งลูกโป่งทั้งของเล่นน้องเอลิสเนาะจ้ะเพื่อให้มีมุมและพื้นที่ในการตกแต่งต้นคริสต์มาสเนาะจ้ะ
เบิ่งความดื้อของนาง
Quoi? C'est quoi papa a mené?
เบิ่งความดื้อของนาง
Papa a mené quoi? Hein?
อยู่ไสเอลิสนะ
C'est quoi papa a mené? Toujours.
อุ้ย เข้าไปเล่นในกองแพมเพิร์สเนี่ย
พอป๊าป๊ามาแล้วเราก็ได้ทำการย้ายชั้นหนังสือของน้องเอลิสเนาะจ้ะมันก็หนักแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะก็เลยต้องท่าป๊าป๊าหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตั้งต้นคริสต์มาสเนาะจ้ะพอเราตั้งต้นคริสต์มาสได้แล้วเนาะจ้ะเราก็เริ่มประดับตกแต่งด้วยไฟแสงสีแล้วก็เครื่องตกแต่งต่างๆเนาะจ้ะ
Jingle bells, jingle bells, it is Christmas Day. The reindeer will bring some gifts to our house at night. Hey, jingle.
โอ้สวยไหมคะเอลิส Sapin de Noël เอลิสสวยไหมคะ ต้นคริสต์มาสน้องเอลิสสวยไหมคะ <laughs>
Allez, laisse papa ça, il va l'accrocher en haut.
โอ้ยยปีนี้ป๊าป๊าก็จะได้ทำงานเหมือนเดิม วันที่24 25ป๊าป๊าก็ทำงานเราก็เลยได้จัดคริสต์มาสอยู่ที่บ้านของน้องเอลิสเนาะจ้ะพ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าเพิ่นก็สิมาพี้บ้านแม่ย่าก็สิบ่ได้เฮ็ดต้นคริสต์มาสน้องเอลิสก็เลยได้ทำต้นคริสต์มาสแทนนะคะจ้ะ
Allez, ma choupe la vidéo, né? Ma choupe maman, né? Ma fait choup choup maman.
จุ๊บจุ๊บ
Choup choup maman.
เอดิจุ๊บ ว้าขอบคุณค่ะ มีการมาจุบให้อีกจ้าป้าป้าโอ้ย
Tiens, papa. Tiens, papa. Attention le fil. Oui, c'est bien le fil.
ป้าจะมาเขียนข้างบนนะคะ
On va laisser le lapin, ou on va peut-être l'enlever, je sais pas. Le but, c'est que ça soit là.
นี่นะคะ บ้านเอลิสก็เลยมีต้นคริสต์มาส ปกติแล้วก็ไม่มีนะคะ ถ้าไปบ้านพ่อปู่แม่ย่า เพราะว่าพ่อปู่แม่ย่าก็สิเฮ็ดต้นคริสต์มาส เอลิสทำต้นคริสต์มาสรอใครคะ ฮะ รอซานตาคลอสเหรอ รอซานตาคลอสเอาของขวัญมาให้เหรอคะ สวยไหมคะ <laughs>
Mommy, Mommy, Papi,
ต้นคริสต์มาสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย